สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม สาม ของคุณครูนะคะ ก็วันนี้ครูก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงเนาะก็คือมาอัดคลิปให้นักเรียนที่บ้านปกติสองคลิปที่ผ่านมาครูจะอัดให้ที่โรงเรียน วันนี้ครูก็เออเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงก็คืออัดคลิปจากที่บ้านให้นักเรียนเลยนักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่าหน้าตาครูเนี่ย สดใสมากก็คือหน้าสดเลยนะคะตื่นมายังไงก็คือมาอัดคลิปสอนนักเรียนอย่างนั้นเลยดูดู ดูเสื้อผ้าครูด้วยนี่คือชุดบอลนะคะหลังจากสอนนักเรียนเสร็จแล้วครูก็จะไปแข่งบอลต่อเลยค่ะ อ่ะสองคลิปที่แล้วครูสอน มันก็อยู่ในเนื้อหาของหน่วยการเรียนรู้ที่สองพันธุศาสตร์นี่แหละเนาะเรื่องแรกก็คือเป็นลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมซึ่งมีกี่ลักษณะที่คุณครูสอนไปก็มีพวกผมกลมผมหยิกมีติ่งหูไม่มีติ่งหูห่อลิ้นได้ห่อลิ้นไม่ได้ถูกไหมส่วนคลิปที่สองครูก็สอนเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับทฤษฎีของเมนเดลเมนเดลคือใครเมนเดลก็คือคนที่ เป็นคนค้นพบลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมก็คือ มียีนเด่นยีนด้อยจำได้ไหม อ่าจ้ะ เหตุผลที่ครูต้องอัดคลิปมาให้นักเรียนเรียนรู้ร่วมกับการทำใบงานก็คือครูกลัวนักเรียนจะทำใบงานไม่ได้ แล้วครูก็คิดว่าถ้าครูอัดคลิปสอนเนี่ย เวลานักเรียนมาฟังจากคลิปนักเรียนน่าจะน่าจะทำใบงานได้ง่ายขึ้นอ่ะวันนี้เรื่องที่ครูจะสอนก็คือเรื่องโครโมโซม ยีนและ ดี เอ็น เอ เรามาดูกันว่าสามคำนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไง สักครู่นะนักเรียน กดไม่ไป อ่าโอเค อันนี้เป็นรูปอะไร แต่รูปกลมๆมันเนี้ยนักเรียนเคยเรียนมาแล้วตอนม หนึ่ง เทอมหนึ่งแต่นักเรียนอาจจะลืมไปแล้วเนาะอ่ะไม่เป็นไรถ้าจำไม่ได้ว่ามันคือรูปอะไรอ่ะ รูปกลมๆเนี่ยเขาเรียกว่านิวเคลียสนักเรียนจำได้ไหมไม่ว่าจะเป็นเซลล์พืชเซลล์สัตว์เนี่ยมันจะมีนิวเคลียสอยู่ด้วยแล้วนิวเคลียสเนี่ยก็คือตัวที่ทำหน้าที่ถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมใช่ไหมในก้อนกลมๆของนิวเคลียสเนี่ยมันก็มีบางอย่างบรรจุอยู่ซึ่งเราเรียกมันว่า โครโมโซมโครโมโซมเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆอะไรคล้ายๆปาท่องโก๋ถูกป่ะเออ แล้วไอ้โครโมโซมเนี่ยเมื่อเราเมื่อเราเจาะซูมลงไปที่โครโมโซมเนี่ยมันก็จะมีอะไรอยู่ในโครโมโซมอีกเขาเรียกว่า ดี เอ็น เอ นักเรียนน่าจะเคยได้ยินมาบ้างเนาะว่าเออเนี่ยเวลาที่เขาพิสูจน์หลักฐานนะเขาจะตรวจ ดี เอ็น เอ เหมือนความเป็นพ่อเป็นลูกเป็นแม่เป็นลูกอะไรเงี้ยเขาก็จะตรวจจากตรงเนี้ยได้ว่าใครเป็นลูกใครใครไม่ใช่ลูกใครเออหนูคงเคยดูในละครอะไรอย่างนี้แล้วเออหรือไม่ก็เคยดูจากแบบข่าวอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ต่อไปยังไม่จบแค่นั้นใน ดี เอ็น เอ เนี่ย มันก็จะมี การเข้าคู่กันของแท่งสีสีเนี่ยที่มันจับคู่กันเนี่ยเขาเรียกว่ายีน เพราะฉะนั้นโครโมโซม ยีน และ ดี เอ็น เอ มันรวมอยู่ในไหนนักเรียน รวมอยู่ในนิวเคลียส อ่ะ ไปต่อนะ อ่ะ มา มาดูคำแรกเลยคำว่าโครโมโซม ภายในนิวเคลียสก้อนกลมๆของเราเนี่ย ซึ่งนิวเคลียสเนี่ยมันทำหน้าที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมใช่ไหมครูก็บอกแล้วว่าในนิวเคลียสเนี่ยมันจะมีโครโมโซมอยู่ แต่ว่าโครโมโซมเนี่ยมันจะอยู่กันแบบเส้นใยแบบพันกันไปพันกันมายุ่งเหยิงเลยนักเรียน อ่ะ ภายในนิวเคลียสจะมีเส้นใยเล็กๆขดตัวอยู่ เราเรียกไอ้เส้นใยที่แบบว่าขดตัวอย่างยุ่งเหยิงเนี่ยว่าโครมาทิน โครมไอ้เจ้าโครมาทินเนี่ยเมื่อมันจะมีการแบ่งเซลล์ปุ๊บ ไอ้เส้นใยทั้งหลายเนี่ยมันจะขดตัวขดตัวขดตัวกลายเป็นรูปปาท่องโก๋ที่เราเห็นเนี่ย เมื่อมีการแบ่งเซลล์เนี่ยโครมาทินมันจะขดตัวเป็นแท่งๆ เราจะเรียกไอ้แท่งนี้ว่า โครโมโซม อ่ะต่อไปนะ ต่อไป เรารู้จักโครโมโซมแล้วเราต้องมารู้จัก ดี เอ็น เอ บ้าง ดี เอ็น เอ ตัวภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ ดี เอ็น เอ ย่อมาจาก Deoxyribonucleic Acid คือมาจากตัวหน้าเนี่ยตัว D ตัว N ก็คือ Nucleic ตัวนี้ A ข้างหลังก็มาจาก Acid ดี เอ็น เอ ย่อมาจาก Deoxyribonucleic Acid ดี เอ็น เอ เป็นสารพันธุกรรมชนิดหนึ่ง มันจะมีลักษณะเป็นเส้นใยเล็กๆสองเส้นเนี่ย มันจะเชื่อมต่อกันและพันกันเป็นเกลียว และขดจับกันเป็นโครมาทินหรือโครโมโซมที่เราเห็นเป็นปาท่องโก๋อะแต่การที่แบบมันขดกันพันเป็นเกลียวอะสิ่งที่ดูดระหว่างสองเส้นนี้ไว้เนี่ย มันเป็นสารพันธุกรรมชนิดหนึ่ง มันจะเข้าคู่กัน ถ้าไม่ใช่คู่ของมันมันก็จะไม่จับกันนะ เออ มันจะชื่อว่า เอ ที ซี จี มันจะมีไม่เหมือนกันทั้งหมดสี่ตัว แล้วมันจะเลือกเข้าคู่กันได้อย่างเหมาะสม แต่นักเรียนไม่ต้องลงลึกรายละเอียดถึงขนาดนั้น เอ ที ซี จี เนี่ยจะไปเรียนในระดับชั้นม.ปลาย หนูรู้แค่ว่าอ่ะในโครโมโซมเนี่ยมันมี ดี เอ็น เอ นะก็พอแล้วอ่ะ ดี เอ็น เอ ทำหน้าที่อะไรทุกอย่างถ้าเจาะจากนิวเคลียสไปแล้ว สิ่งเหล่านี้จะทำหน้าที่ในการควบคุมลักษณะทางพันธุกรรม ต่อไป คือยีน ยีน ยีนก็คือไอ้ตัวเนี่ย ตัวที่มันยึดโยงสาย ดี เอ็น เอ ไว้ ไอ้สายเกลียวๆเนี่ยที่ครู cursor ชี้อยู่เนี่ยเด็กๆเห็นไหมอ่ะเกลียวๆข้างนี้ ถ้าไม่มียีน สายเกลียวๆคู่นี้มันจะจับกันไม่ได้ มันจะยึดโยงกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องมียีนเนี่ยเข้ามายึดโยงไว้ ยีนก็อย่างที่ครูบอกว่ามันจะมีสี่ตัวคือ เอ ที ซี จี เนาะ ถ้าอันไหนเข้าคู่ของมันมันก็จะจับยึดโยงกันไว้ ยีนเนี่ยเป็นส่วนประกอบในสาย ดี เอ็น เอ ทำหน้าที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรม โดยควบคุมการสร้างสารต่างๆที่เกี่ยวกับการทำงานของเซลล์ขึ้นมา ไอ้หลอดๆแท่งๆสีๆเนี่ยแหละมันจะ สร้างสารต่างๆที่ควบคุมการการทำงานของเซลล์ต่างๆในร่างกายเรานะเด็กๆอ่าอันนี้เรื่องน่ารู้อันนี้เป็นเกลียวๆอ่าอาจจะได้ยินเสียงแปลกๆนิดนึงนะก็คือบ้านครูเนี่ยจะมีนาฬิกาโบราณถ้าเกิดถึงแบบหนึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเสียงติ้งอะไรเงี้ยเออไม่ต้องตกใจอ่ะอ่ะมาดูต่อนะลูกเรื่องน่ารู้เรื่องน่ารู้อันนี้คือสายที่มันพันเป็นเกลียวเราเรียกว่า ดี เอ็น เอ ถูกไหมอ่ะแล้วครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรในรูปนี้ อ่ะ ครูจะสอนเรื่อง ดี เอ็น เอ ในไวรัสอ่ะ ไวรัสเนี่ยไวรัสเชื้อไวรัสเนี่ย โควิดเนี่ยเออโควิดก็เป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะไวรัสตัวนี้ชื่อว่าโคโรนาไวรัสอ่ะ นักเรียนจะได้รู้ว่าไวรัสเนี่ยมันก็เป็นสารพันธุกรรมชนิดหนึ่งนะลูกที่มันห่อหุ้มด้วยโปรตีนไวรัสบางชนิดเนี่ยมันจะมี ดี เอ็น เอ เนี่ยเป็นสารพันธุกรรมซึ่งจะเพิ่มจำนวนในนิวเคลียสของเซลล์ที่ติดเชื้อแล้วมันก็จะแพร่กระจายสู่เซลล์อื่นทำให้เกิดโรคต่างๆได้ เช่นโรคตาแดงโรคอีสุกอีใสโรคเริมโรคงูสวัดและโรคมะเร็งถูกไหมสมมุติว่าถ้ามันไม่ใช่สารพันธุกรรมเนี่ยถ้ามันติดเชื้อปุ๊บเนี่ยมันจะไม่แพร่กระจายสู่เซลล์อื่นใช่ปะแต่อันเนี้ยมันสามารถแพร่กระจายสู่เซลล์อื่นๆได้เนี่ย ก็คือ มันอยู่ในนิวเคลียสเนาะในในแต่ละเซลล์มันจะมีนิวเคลียสเมื่อมันแพร่กระจายเข้าแต่ละเซลล์แต่ละเซลล์ได้เนี่ยแสดงว่า อืมมาเป็นสารพันธุกรรมแล้ว มันก็จะทำให้เกิดโรคติดต่อหรือโรคต่างๆได้ไม่จำเป็นแค่โรคติดต่ออย่างเดียวนะ อย่างโรคมะเร็งเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นโรคติดต่อใช่ไหมเอออันเนี้ยมันก็เพิ่ม ทั้งสารพันธุกรรมได้เออมันก็เลย คือมันเกิดขึ้นใน ดี เอ็น เอ ก็คือไวรัสทุกตัวมันก็มี ดี เอ็น เอ มีสารพันธุกรรมอยู่ และสารพันธุกรรมตัวนี้จะห่อหุ้มด้วยโปรตีน อ่ะวันนี้เรื่องไม่เยอะสรุปเลยเนาะสรุปก็คือลักษณะทางพันธุกรรมวันนี้ที่เราเรียนก็คือ เราเรียนอะไรไป เราเรียนสารพันธุกรรมใช่ไหมซึ่งมันจะมีก้อนกลมๆของเราคือนิวเคลียสในนิวเคลียสของเรามีอะไรคะเป็นแท่งปาท่องโก๋คือ โครโมโซมถ้าเราดึงแท่งปาท่องโก๋ออกก็จะเป็นเส้นๆเส้นๆเส้นๆใช่ไหมไอ้เส้นๆนั้นเมื่อดึงออกมาแล้วซูมเข้าไปดูมันจะเป็น ดี เอ็น เอ เมื่อเราเจาะลึกเข้าไปใน ดี เอ็น เอ มันก็จะมีแท่งที่ผลิตสารพันธุกรรมต่างๆอันนี้เราเรียกว่า ยีนถูกต้องไหมอ่ะสารพันธุกรรมเนี่ยจะประกอบด้วย ดี เอ็น เอ เนาะยีนยีนเนี่ยยีนเนี่ยครูจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องที่แล้วก็คือยีนเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดอะไรคะลักษณะเด่นกับลักษณะด้อยในสิ่งมีชีวิตโอเค อ่ะวันนี้ครูก็หวังว่าคลิปนี้มันจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยทำรายงานวิทยาศาสตร์ได้ ง่ายขึ้น อืม ก็ขอให้นักเรียนน่ะตั้งใจทำการบ้านด้วยนะถ้านักเรียนไม่ทำการบ้านมาส่งครูครูก็จะไม่สามารถเช็คเวลาเรียนได้เพราะในสถานการณ์อย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าเราเรียนที่โรงเรียนเนี่ยครูก็จะให้หนูส่งและเช็คได้เลยใช่ไหมแต่สถานการณ์นี้ถ้าหนูไม่ส่งมาให้ครูเช็คครูจะเอาคะแนนหรือเอาชั่วโมงที่ไหนให้หนูเออก็ขอให้หนูรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองด้วยนะคะเอาไว้พบกันคลิปหน้านะเด็กๆบ๊ายบาย